ดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้มา ทำการ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรถนะครับเครื่องรถที่ผมทำเองเลยคือรถวิบากผมนะครับ รถวิบากนู่นจอดอยู่นู่น ก็คือ ทำฟิตใหม่ ทำใหม่ ก็ผมห่อไว้นะครับเพิ่งประกอบเสร็จ ก็ให้ดู ว่าทำอะไรไปบ้าง คือ up size เป็น200นะครับลูก200ซื้อต่อรถเข้ามาเขาประกอบผิดด้านมานะครับอย่าง นี่เลยด้านบนนี้เลยเนี่ยเขาประกอบผิดเอาฝั่ง ไอเสียขึ้นบนนะครับไอดีลงล่างนะครับขนาดวาล์วไม่เท่ากันแล้วก็ขนาดของลูกสูบเขาไม่เท่ากันทำให้มันกิน ปอกสูบไปเยอะ กินไปลึกเลยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับอันนั้น ก็ ผมทำใหม่เครื่องน้ำมันแห้งมาเลยนะครับ ปอกตัวท่อน้ำก็ทำใหม่นะครับท่อน้ำอันเก่าเขาผุหมดเลย ผุหมด ก็ตอนนี้เป็น เครื่องยนต์ผมหาซีซีแล้วอยู่ที่ประมาณ 133.5 ซีซีนะครับ ชักเดิม วาล์วเดิม ทำ port ไอเดียเสียใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดู port กล้องเขายังไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่ง คือรถผมทุกคันนะครับที่ผมทำ ผมจะ mark สีไว้ทุกจุดนะครับ สีพวกนี้จะ เบนซินหรือทินเนอร์อะไรพวกนี้เช็ดออกได้เลยนะครับถือถ้าโดนเบนซินโดนอะไรเช็ดออกได้เลย ผมจะทำไว้เพื่อ สมมุติว่าผม เฮ้ยตัวนี้เราขันหรือยังอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับทุกจุดเลยที่ผมจะทำ ผมจะแต้มไว้ ก็ เพื่อเป็นแนวทางพี่ๆกันลืมนะครับ เห็นไหมครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ผม แต้มไว้หมดเลยคือผมทอล์กทุกจุดนะครับของผม วาล์วก็ ขนาดวาล์ว ผมทำ ใช้ feeler นะครับ feeler เช็ด ไม่ได้ตั้งสดนะครับก็คือใช้ feeler ผมตั้งเป็นสเปคเดิมคือ ตัวบน 0.06 นะครับมิลลิเมตร อันนี้ก็ 0.27 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ก็คืออันไหนเบิกได้เบิกนะครับ ก็เบิกไปเยอะอยู่เห็นไหมครับตัวดันโซ่ อันเก่าเขาเชื่อมมานะครับตอนแรกผมจะใช้เป็น แบบแต่งนะครับ ว่าจะต้องมาปรับเยอะเราไม่ใช่สายสนามสายซิ่งอะไรพวกนี้นะครับเราเน้นใช้ในป่านะครับ เน้นใช้ในป่าก็คือถ้ามันหย่อนเขาก็จะปรับความตึงความหย่อนเองนะครับตัวทำปกตินะครับ เครื่องตัวนี้ดูนะครับผมล้างใสเลยใสแจ๋วเลย คืออันเก่าอ่ะ เขาน้ำมันเครื่องแห้งมา แห้งแบบ ดำปีเลย ก็ขอบคุณน้ำยาดีๆเลยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สั่งผมได้นะครับน้ำยาล้างใสเจ๋วเลยดูอันเก่าครับเนี่ยคราบให้ดู พวกคราบพวกอะไรดำมาก รถถ้าน้ำมันเครื่องแห้งเขาจะแห้งติดไปเลยนะครับ ก็ท่อน้ำเห็นไหมครับทำให้หมด ก็โดนค่าลงกลึงไปตัวละ150แล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่ไหนเขาทำถูกผมเคยทำถูกสุด80 บาท อันนี้ก็ แล้วแต่ลงกลึงครับด้วย ค่าครองชีพที่สูงขึ้นหรือเปล่าก็เขาทำเพิ่ม เราก็ทำเองไม่ได้เราก็ อะไรไม่ได้นะครับก็จ้างเขา ขนาดลูกสูบคือ60 มิลนะครับ60 มิล ลูกผมใช้เป็นลูกทั่วไปนะครับ ตอนแรกจะใส่ลูกแท้ก็ปอกเขาควันเอียงมา เลยผม ซื้อลูกทั่วไปใส่แล้วกันก็อยู่ที่เราขับแล้วก็เราดูแลรักษาเขาด้วย เห็นไหมครับผมจะ torque ทุกจุดเลย torque ตรงไหน torque ได้ torque หมดเลยหาข้อมูลอัตราขันแน่นตัวโซนิกนี่ดีหน่อยนะครับผมไปดูใน YouTube แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ เขานำความรู้มาลงไว้นะครับก็คือ เขาหาอัตราส่วนเท่าไรกำลังอัดเท่าไรลดลูกสูบขนาดนี้ระยะชักขนาดนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เขา นำข้อมูลดีๆลงไว้ ก็ให้มาดูเครื่อง อีกสักพักจะ ยกขึ้นนะครับตัวฝาครอบฝาสูบผมจะ เอาทำกะเอาไป ปัดเงานะครับ ก็ตัวเครื่องที่มาตอนแรกแบบ ดำปีเลย แบบเขาใช้ที่ดินแดงครับ ก็จะออกแล้วก็คราบน้ำมันนะครับ คือผมไปซื้อปืนยิงทรายมา ก็ได้ประมาณนี้นะครับปั๊มลมผมตัวเล็ก ถ้าจะจี้ให้มันขาวเลยมันยากนะครับแล้วก็ทรายผมเป็นทราย ก่อสร้างทั่วไปนะครับ ผมเอาแค่เขา ไม่ต้องมานั่งขูด ให้เปลืองมือเปลืองแรง <laughs> ก็ฉีดล้างเลย เห็นไหมครับทุกจุดเลย ผมจะเน้น หน่อยงาน เห็นไหมครับน็อตทุกตัวนะครับผมจะทอกพวกนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับก็คือ ผม ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมมา ไล่ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ น็อตผ่าเครื่องเห็นไหมครับเนี่ยผมจะล็อกทุกจุดเลย พี่ๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ออกนะครับก็คือ เรา เอาเบนซินมาหรือทินเนอร์มาลูบเขาก็ออกครับ ก็ ทำตามงบครับคันนี้จะไปซิ่งอยู่ในป่า แบบ ให้ดูผมแยง port ก็แยงแบบ แยงไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ ได้ประมาณนี้ก็ ติชมได้ครับ ผม เน้นทำรถแบบ เบิร์ดนะครับว่างก็ทำ ก็พอมีเวลาทำบ้าง เครื่อง ล้างกว่าจะเสร็จ นี่ขอโชว์รถขอบหลังผมหน่อย ตัวซิ่งตัวซิ่งตัวแรง ผมอยากจะฉีกให้ดูนะครับแต่แบบที่ผมดึงคือมันไม่ยอมออกนะครับ ก็ น็อตพวกนี้กิ่วนะครับเจอสนิมไป น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้เติมนะครับน้ำมันเครื่องรุ่นโซนิกถ้าผ่าจะอยู่ที่ 1.2 นะครับ 1.2 ลิตรนะครับ ถ้าใช้ปกติทั่วไปจะอยู่ที่ 1 ลิตรนะครับ นี้บอกข้อมูลไป เผื่อพี่ๆท่านไหนขี่โซนิกอยู่ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่ ผมก็มีเวลาว่างบ้างไม่ได้ว่างบ้างถึงจะได้ทำนะครับ ก็ฝากพี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมจะเป็นคนที่ชอบไปขี่รถเล่นที่ป่ามากกว่าโดยเสียครับ คือผมแยงจะเปิดเฉพาะขัดลื่นนะครับไม่ได้แยงเวอร์อะไรขนาดนั้น คือผมเน้นใช้งานเห็นไหมครับขนาด ตัวนี้ผมจะแต้มสีไว้ ไอ้ที่ผมแต้มไม่ใช่อะไรเพราะผมกลัวลืม <laughs> ก็ถ้าถูกใจฝากพี่ๆ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เผื่อผมมีอะไรน่าสนใจเอามาลงอีก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะร้อน <laughs> ก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณครับ